ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะทุกคนตอนนี้เทรนด์สีกากีมาแรง fever แซงโค้งไปแล้วจ้ะล่าสุดอัจฉริยะจัดหนักจัดเต็ม ปล่อยคลิปเสียงสาวปริศนาแฉกันสนั่นบั่มเบิ่มฟ้าถล่มดินทลายในเรื่องตำแหน่งนี่แหละค่ะ ว่ามีการซื้อขายกัน ประเด็นเดือดไปถึงบิ๊กต่ายแล้วค่ะ ลามไปยันวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ก็ถึงคิวบิ๊กโจ๊กแหละจ้ะจะต้องชี้แจงในกรณีครอบครองทองคำสามร้อยบาทนะจ๊ะทางฝั่งบิ๊กโจ๊กเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะซัดกลับบิ๊กต่อไปว่าแน่ขี้ขลาดตาขาวนะเราอ่ะหนีคดีไปอังกฤษอีกแล้วนะนั่นน่ะ นี่มันข่าวตำรวจเดอะซีรีส์หรือว่าสงครามบัลลังก์สีกากีกันแน่จ๊ะให้ชาวบ้านเขาได้พักการใส่ใจกันบ้างได้ไหมจ๊ะอ้าวมาต่อกันทางฝั่งของตำรวจเขมรกันบ้างทุกคนผู้ต้องหาสาวชาวเวียดนามค่ะในคดีช่วยนักโทษหนีนี่แหละถูกจับถ่ายภาพค่ะแบบเข้าข่ายคุกคามกันเลยนะคะตำรวจเขมรรีบชี้แจงค่ะว่านี่ไม่ใช่ตำรวจนะเป็นนักข่าวแต่ก็มาตรการแบนตลอดชีพไปแล้วค่ะเรื่องแบบนี้จะเป็นนักข่าวหรือว่าตำรวจสุดท้ายแล้วเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันต้องมีกันนะป้าดาฝากไว้นิดหนึ่งจะวงการไหนก็ช่างมันเถอะค่ะถ้าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแหละค่ะเรื่องใส่ใจชาวบ้านไว้ใจป้าดานะคะ